ส่วนพิษโควิดที่ลามมาถึงพี่น้องประชาชนนะครับผู้ประกอบอาชีพ
ก่อน ทุกอย่างปิดกั้นหมด เอายารัฐบาลแจกยาดีกว่า
อาชีพแม่ค้าขายเสื้อผ้านะครับหลังจาก
ในการมุมมองของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลต้องการตัดวงจรโรคนี้ให้ได้มากที่สุด วิธีเดียวที่จะเอาชนะเขาได้เด็ดขาดก็คือ Vaccine
คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
เมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมามิสเตอร์ป๋องได้โพสต์ข้อความบน Facebook ส่วนตัว ระบุว่าได้หายป่วยจาก Covid-19 และกลับบ้านแล้ว
ผมได้มีโอกาสคุยกับทาง ผู้เชี่ยวชาญนะครับรวมทั้งคุยกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย มันมีการมองต่างมุม ในการมุมมองของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลต้องการตัดวงจรโรคนี้ให้ได้มากที่สุดก็หมายความว่าทำอย่างไรก็ตามที่สามารถที่จะหยุดยั้งเชื้อนี้รักษาให้คนไทยหายขาดช่วยชีวิตคนไข้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่รัฐบาลทุกรัฐบาลทั่วโลกจะพยายามทำก็คือทำอย่างไรให้การรักษาฟรีให้ได้ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากแต่ในแง่ของมุมมองของภาคเอกชนโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะว่าถ้ารักษาฟรีแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายถ้ารายงานไปมากเกินไปรัฐบาลจะจ่ายให้ไหมหรือว่าถ้าหากว่า ไปรายงานไปแล้วคือรักษาไปก่อนแล้วไปเก็บเงินที่รัฐบาลเนี่ยเงินจะได้เมื่อไหร่เพราะตอนนี้เนี่ยเขาก็ ประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจตกสะเก็ดทั้งสิ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดร.สาธิตปิตุเตชะนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยและเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นสสจังหวัดระยองเนี่ยท่านก็ได้ แจ้งมาว่าการเข้ารักษา Covid-19 ในโรงพยาบาลเอกชนนะครับอันนี้เนี่ยเข้ารักษาฟรีนะครับตั้งแต่เข้ารักษาเลยถ้าเป็น Covid-19 จริงนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็รัฐบาลไม่ช่วยแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนก็ เรียกเก็บเงินค่ารักษาพยาบาลจากรัฐบาล ในภายหลังนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย กรมสปส.นะครับก็เน้นว่าโรงพยาบาลเอกชนไม่ให้มีการเก็บค่าใช้จ่ายของผู้ป่วย Covid-19 แต่ถ้าท่านไม่ใช่เนี่ยมันคนละเรื่องนะครับแต่ยกเว้นเช่นอาจจะมีประกันสังคมหรือว่ามีประกันสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะใช้ส่วนนั้นไปก่อนนะครับอันนี้ข้อมูลจากคุณหมอธเนศนะครับอธิบดีกรมสนับสนุนการสุขภาพเป็นสรุปก็คือว่าถ้าเป็นโควิดจริงหลวง และรัฐบาลรักษาให้ฟรีนะครับรักษาในรัฐบาลก็ฟรีรักษาในเอกชนก็ฟรีนะครับแต่ต้องเป็นโควิดจริงถ้าตรวจมาแล้วไม่ใช่โควิดก็ไม่ได้รับการรักษาฟรีตามสิทธิ์ครับ ปรากฏการณ์โรคระบาด Covid-19 เป็นสิ่งที่แสดงให้ประชากรโลกทราบว่าการแพทย์ไทยเนี่ย ไม่ธรรมดา เพราะอะไรครับประเทศสหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ประเทศจีน อิตาลีฝรั่งเศสซึ่งมีการแพทย์ซึ่ง หลายๆคนเชื่อว่าเหนือกว่าประเทศไทยเยอะนะครับปรากฏว่าแพ้โควิดราบคาบ แม้แต่สิงคโปร์ตอนนี้ปริมาณคนไข้ก็มากกว่าเราแล้วนะครับแล้วก็ อัตราตายของหลายๆประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางการแพทย์ก็สู้เราไม่ได้ตายเยอะมากของเราเนี่ยตายน้อยกว่าเขาเนี่ยหลายสิบเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนื่องจากว่าเรารักษาได้ผลดีก็จะมีคนที่รอดจากโควิดเยอะเยอะแค่ไหนตอนนี้เรามีคนไข้อยู่ประมาณ 2,000 กว่าคนเนี่ย ครึ่งหนึ่งหายแล้วกลับบ้านอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยยังรับการรักษาอยู่เพราะฉะนั้นไอ้1,000 กว่าคนที่รักษาแล้วกลับบ้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่จะเกิดปัญหาในสังคมเพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยบางคนรังเกียจแม้แต่กลับไปบ้านเนี่ยตัวคนไข้เองก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะแพร่เชื้อไหมนะครับตัวอย่างชัดเจนก็คือกรณีของคุณแมทธิวดีนส์นะครับแล้วก็คุณลิเดียซึ่งได้ โทรศัพท์เข้ามาคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยในรายการนะครับว่า คุณลิเดียเนี่ย ตรวจเชื้อแล้ว5ครั้งติดต่อกัน20กว่าวันแล้วเชื้อยังไม่หมด อันนี้คืออันที่1ถ้าเชื้อไม่หมดทำยังไงล่ะ แล้วทางกระทรวงสาธารณสุขก็บอกอาจจะเป็นซากเชื้อก็ได้แต่นี่ไอ้เป็นเชื้อมีชีวิตกับเป็นซากเชื้อเนี่ยวิธีที่จะแยกกันทำยังไงก็ต้องไปเพาะเลี้ยง แต่นี่ระบบการเพาะเลี้ยงเนี่ยเราทำในงานวิจัยเราไม่ได้ทำทั่วๆไปเพียงเราไม่สามารถแยกซากเชื้อหรือว่าเชื้อที่มีชีวิตเนี่ยได้จากการตรวจง่ายๆมันต้องใช้เทคนิคที่สลับซับซ้อนทำให้ไม่รู้ว่า เป็นอย่างไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามก็มี ระเบียบหรือมีแนวทางปฏิบัติ ง่ายๆนะครับคือที่หนึ่งถ้าหากว่า อาการต่างๆหายไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ให้เวลาประมาณสัก1สัปดาห์นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยถ้าการตรวจเชื้อแล้วเนี่ยไม่พบเชื้อเลยอย่างน้อย2ครั้งติดต่อกันนะครับก็พบก็คิดว่าอันนั้นน่าจะปลอดภัยพอที่จะกลับบ้านได้แล้วคือต้องไม่มีอาการอย่างน้อย7วันนะครับและนอกจากนี้อาการต่างๆเนี่ยต้องแข็งแรงปกติเลยและนอกจากนั้นเนี่ยจะไม่ตรวจไม่พบเชื้อที่ไอการตรวจโควิดเนี่ยเราตรวจได้2อย่าง1ก็คือตรวจตัวเชื้อเลยนะครับตรวจที่ระดับโมเลกุลเลยตรวจRNA ของเชื้อตัวนี้เลยซึ่งค่าใช้จ่ายแพง อันที่2ตรวจง่ายค่าใช้จ่ายถูกแต่ว่ามันไม่แม่นยำก็คือตรวจภูมิคุ้มกันก็คือตรวจแอนติบอดีในเลือดที่เรียกว่า rapid test นะฮะพวกนี้เนี่ย ถ้าใช้ดีทำไงก็ตรวจทั้ง2อย่างเลยตรวจทั้งเชื้อและตรวจทั้งภูมิเลยเราก็จะรู้เลยว่าเป็นอย่างไรบ้างและอันที่2ก็คือ ตรวจเฉพาะ rapid test นะครับก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายต่างๆเพราะฉะนั้นถ้า หายแล้วจะกลับบ้านนะครับก็ต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้1อาการต่างๆหายแล้วอย่างน้อย7วันขึ้นไปนะครับแล้วก็ระยะเวลาฟักตัวของเชื้อนี่ประมาณ 5-7 วันบวกกับระยะเวลาที่มีโรคเกิดขึ้นอีกประมาณ 7-8 วันก็อย่างน้อยก็คือ14วันเป็นต้นไปถึงจะถือว่า มีโอกาสที่จะมีการแพร่เชื้อคนอื่นเนี่ย น้อยลงแล้วแต่ไม่ใช่เป็นศูนย์เพราะอะไรเพราะว่าการที่ อาการดีขึ้นเนี่ยบางคนไม่มีอาการก็ยังเจอเชื้อได้เยอะแยะแล้วก็บางคนเนี่ย หายแล้วกลับไปบ้านก็เกิดเชื้อขึ้นมาใหม่คือ ด้วยเหตุผลบางอย่างเช่นอาจจะรับเชื้อเข้ามาใหม่หรือว่าเชื้อที่มีซ่อนอยู่ในเซลล์แล้วก็แฝงตัวอยู่แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การดูแลผู้ป่วยพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากแต่อย่างไรก็ตามเราก็เอาตามแนวทางปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขขององค์การอนามัยโลกก็พอใช้ได้คร่าวๆก็คือว่าถ้าไม่มีการต่างๆเรียบร้อยแล้วเกิน7วันนะครับแล้วก็เกินระยะฟักตัวของโรคเกินระยะต่างๆแล้วเนี่ยแล้วตรวจเชื้อติดต่อกัน2ครั้งไม่เจอเชื้อเนี่ยก็ถือว่าน่าจะปลอดภัยพอจะกลับบ้านได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟังไม่ค่อยแน่ใจนะครับกลับไปทำไงก็อันที่1ใส่หน้ากากนะครับอันที่2เนี่ยกินร้อนช้อนกลางหรือช้อนกูและล้างมือก็เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันได้เพราะว่าการใส่หน้ากากเนี่ยมีประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นมากกว่าการป้องกันเชื้อเข้าตัวเองหมายถึงหน้ากากทั่วๆไปนะครับไม่ใช่หน้ากากพิเศษเช่น N95 พวกนี้จะป้องกันได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็เป็นหลักการคร่าวๆในการทำแล้วถ้าไม่แน่ใจเกิดมีอาการขึ้นใหม่ก็รีบกลับมาตรวจด่วนเลย อันนี้ก็เป็นหลักการต่างๆส่วนใหญ่คนที่ ผ่าน แนวทางกำหนดพวกนี้ก็มักจะหายขาดแล้วแต่มีส่วนน้อยที่โรคอาจจะยังซ่อนอยู่ในเซลล์แล้วกลับมาเป็นซ้ำได้ ทีนี้ก็มีอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางคนเนี่ย เชื้อยังเจออยู่เลยแต่อาการหายหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นซากเชื้อหรือว่าเป็นเชื้อที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบแน่นอนเพราะว่าต้องใช้การเพาะเชื้อในห้องปฏิบัติการเพื่อดูว่าไอ้สิ่งที่เจอเนี่ยไอ้หน่วยพันธุกรรมที่เจอนั้นยังมีชีวิตอยู่สามารถแพร่เชื้อได้หรือไม่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าถ้าหากว่าอาการต่างๆหายไปเกินระยะเวลาแล้วเนี่ยก็น่าจะหายแต่บางคนเช่นคุณลิเดียคุณแมทธิวเนี่ยเป็นตัวอย่างซึ่งผมขอชมเชยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้สังคมทราบทำให้คนไทยสามารถป้องกันตัวเองได้ท่านอยู่เกินตั้งเกือบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเชื้อก็ยังเจออยู่ถึง5ครั้งสำหรับคุณลิเดียเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของลูกๆครอบครัวหรือว่าคนอื่นๆท่านก็ยังเก็บตัวไว้ที่โรงพยาบาลนะครับแล้วคงเร็วๆนี้คงได้ข่าวดีที่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าคุณป๋องซึ่งเป็นพิธีกรร่วมกับคุณแมทธิวนั้นออกจากโรงพยาบาลแล้วหลังจากอยู่โรงพยาบาลไป28วันแล้วก็ใช้ตามข้อกำหนดอันนี้เลยก็กลับไปอยู่ในสังคมแล้วก็ สิ่งที่ดีมากสำหรับเรื่องนี้คือสนามมวยอาจจะก่อเรื่องในประเทศไทยแต่คนที่มาจากสนามมวยเนี่ยก็มีจิตกุศลคือนอกจากจะเปิดเผยให้ประชาชนทราบแล้วเนี่ยจะได้คอยระวังตัวนะครับเป็นกรณีศึกษาแล้วเนี่ยก็ยังมีจิตศรัทธาที่จะบริจาคน้ำเลือดเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นด้วยเพราะว่าถ้าหายแล้วเนี่ยก็จะมีภูมิก็จะบริจาคพลาสมาให้สภากาชาดเพื่อนำไปรักษาคนไข้คนอื่นต่อได้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้เมื่อมีวิกฤตก็มีโอกาสและเราก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆร่วมไปด้วยกันครับ วัคซีนป้องกันโรค Covid-19 เนี่ยเป็นความหวังเป็น เรียกว่าเป็นความอยู่รอดของมนุษยชาติเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราดูปรากฏการณ์ของการแพร่เชื้อนะครับตั้งแต่สมัยนู้นแหละประมาณ1918แถวๆนู้นนะครับ เชื้อที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปหลายล้านคนก็คือไข้หวัดสเปนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นอยู่ประมาณ2ปีวัคซีนก็ไม่มีแต่ก็หายแต่ว่าคนตายไปเยอะมาก นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเชื้อบางอย่างเช่นเชื้อซาร์ตอนที่ระบาดเยอะแยะเลยเนี่ยปรากฏว่าไปเกิดเรื่องประมาณเดือนพฤศจิกายนและอยู่ๆอาการต่างๆก็ดีขึ้นในที่สุดเนี่ยประมาณเดือนสิงหาคมนะครับกรกฎาคมสิงหาก็ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเกิดภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น นี่พอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศสอิตาลีคิดว่า ถ้าเราทำให้คนไข้ติดเชื้อแล้วเกิดภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า herd immunity เนี่ยในสุดเชื้อนี้จะหายไปเองผ่านมาแล้วก็ผ่านไปจะกลายเป็นไข้หวัดประจำถิ่นแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่เวลาไม่กี่สัปดาห์เนี่ยคนติดเชื้อนี่ทวีคูณและคนตายมากมายมหาศาลทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอ herd immunity ให้มนุษย์มีภูมิคุ้มกันสู้กับเชื้อนี้ไม่ได้เพราะเชื้อนี้เป็น smart virus เป็นไวรัสที่ฉลาดมากทั้งที่เขาไม่มีสมองแต่ว่ารูปแบบของเขาเนี่ยเขามีลักษณะพิเศษจริงๆ 1 ไม่มีอาการก็ติดเชื้อได้2เนี่ยอยู่ในร่างกายเยอะแยะเลยในร่างกายของคนเยอะแยะเรียกว่าผมเรียกว่า walking covid คือเดินมาเหมือนคนปกติแต่ว่าแพร่เชื้อได้แล้วก็อันที่3เนี่ยขนาดจิ๋วมองก็ไม่เห็นนะฮะอันที่4เนี่ย สามารถจะติดเชื้อในหลายรูปแบบเลยอยู่ในน้ำ ในน้ำคัดหลั่งในจมูกนะครับแล้วก็อยู่ในน้ำมูกน้ำลายต่างๆแถมเนี่ยเข้าไปทางตาก็ได้นะครับในอุจจาระก็เจอเนี่ยเป็นเชื้อที่มีลักษณะพิเศษจริงๆและต่อมาคือ เรายังหายาที่ดีไปหยุดยั้งเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้เนี่ยวิธีเดียวที่จะเอาชนะเขาได้เด็ดขาดก็คือวัคซีนเช่นโรคฝีดาษนะครับเคย ฆ่าชีวิตคนเยอะแยะพอมีวัคซีนปั๊บเชื้อตัวนี้แทบจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ฝากความหวังที่ไว้ที่วัคซีนแต่วัคซีนเนี่ยมันมีความยุ่งยากมากในการเตรียมในการพัฒนายกตัวอย่างง่ายอย่างวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยกว่าจะเจอได้เนี่ยใช้เวลาเป็น10 ปีเลยแต่ตอนนี้เทคโนโลยีเราใหม่มากแล้วก็ทุกบริษัทยักษ์ใหญ่ข้ามชาติทั้งหมดเนี่ยพยายามคิดวัคซีนเลยเพื่อจะมา ป้องกันเชื้อตัวนี้ซึ่งมีหลากหลายวิธีที่ทำนะครับแต่เชื้อตัวนี้เนี่ยเราจะไปเพาะเลี้ยงให้ง่ายๆแบบไข้หวัดใหญ่ไม่ได้ไข้หวัดใหญ่ง่ายใส่เข้าไปในไข่แล้วเพาะเลี้ยงเสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวเชื้อเนี่ยมาที่หมดฤทธิ์แล้วเนี่ยเอามา ฉีดเข้าไปในร่างกายไปสอนให้มนุษย์สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้แต่เชื้อตัวนี้มันไม่ง่ายแบบนั้น มันยากเพราะว่าเราจะไปเพาะเชื้อตัวนี้ไม่ใช่วิธีที่ง่ายที่ทำได้แต่ตอนนี้เนี่ย ข่าวดีคือตอนนี้มีสัตว์บางอย่างที่ติดเชื้อตัวนี้ง่ายก็คืออะไรแมวหรือตัว ferret เนี่ยมันติดเชื้อง่ายเลยพี่พวกนี้อาจจะไปใช้เป็น สัตว์ที่เอาไว้สำหรับสร้างไวรัสขึ้นมาแล้วก็เราเอาไวรัสตัวนี้เนี่ย มาปรับเปลี่ยนให้เขาหมดฤทธิ์ แล้วเราก็ฉีดเข้าไปในคนไข้คือไม่ทำให้ติดต่อแต่ว่าไปสอนร่างกายให้กระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันหรือไม่ก็อาจจะใช้วิธีตัดต่อ DNA เลยนะครับเป็น RNA วัคซีนหรือว่าอาจจะเอาไอ้โปรตีนบางอย่างเนี่ยเอาเข้ามาเพื่อเป็นตัวที่ใช้กระตุ้นเนี่ยเพื่อจะได้ป้องกันการติดเชื้อตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้าเชื้อตัวนี้เนี่ยเวลามันจะไปจับกับเซลล์เนี่ยมันจะไปจับกับเซลล์ชื่อ เซลล์ที่มีโปรตีนชื่อ ACE Angiotensin Converting Enzyme 2นะ ACE2 เนี่ยซึ่งจะเจอเยอะในทางเดินหายใจส่วนบนแล้วก็เจอในปอดในหัวใจเพียงก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเชื้อตัวนี้เนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยชอบไปทำลาย ทางเดินหายใจส่วนบนและทำลายปอดเพราะว่าเขามีตัวจับอยู่แล้วก็มีเอนไซม์ตัวชื่อ furin ที่มาตัดต่อเพื่อให้เขาสามารถจะจับได้อย่างแน่นหนาและเข้าไปในเซลล์ได้เพราะฉะนั้นวิธีการ ใช้วัคซีนเนี่ยวิธีก็คือการหาโปรตีนพวกนี้แหละที่เป็นตัวที่เกี่ยวกับการจับไอไวรัสและเชื้อเชิญไวรัสให้เข้าไปในเซลล์มาสร้างเป็นวัคซีนเพราะถ้าเราสามารถสร้างวัคซีนตัวนี้ได้เราสามารถ ปิดกั้นส่วนนี้ได้ ไอ้พวกไวรัสพวกนี้ก็ไม่เข้าไปในเซลล์เป็นต้นนะครับก็เป็นวิธีการคิดมีวิธีหลากหลายมากมายหลายวิธีเลยที่พยายามจะทำอยู่แต่พอทำวัคซีนตัวนี้แล้วเนี่ยสมมติได้วัคซีนมาตัวหนึ่งตอนนี้อเมริกาบอกเขาก็มีแล้วเนี่ยหลายชนิดแล้วมีทั้งแบบเป็นฉีดและเป็นแผ่นแปะก็ยังมีนะฮะทดลองในสัตว์ทดลองได้ผลดีแล้วเนี่ยพอจะเอามาใช้จริงๆเนี่ยต้องทดลองในเซลล์ในสัตว์ทดลองก่อนพอทดลองในสัตว์ทดลองปั๊บก็ต้องทดลองในมนุษย์ก่อนเพื่อจะดูว่า ปลอดภัยไหมจะมีอาการแพ้หรือเปล่านะซึ่งก็ใช้เวลาหลายเดือนพอเสร็จเรียบร้อยพอใช้ได้ก็เข้าสู่การศึกษาระยะที่2เพื่อดูประสิทธิภาพและผลข้างเคียงของวัคซีนตัวนี้แล้วต่อมาก็มีการศึกษาระยะที่3นะครับก็คือเปรียบเทียบระหว่างยาหลอกกับวัคซีนว่าตัวนี้มีประสิทธิภาพจริงไหมในการใช้ปลอดภัยแค่ไหนระยะเวลาที่จะศึกษาตั้งแต่ระยะ0ระยะ1ระยะ2ระยะ3เนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย องค์การอนามัยโลกประเมินว่า18เดือนก็หมายความว่ากว่าจะได้ยาวัคซีนมาใช้อย่างน้อยก็ 1-2 ปี นะ กว่าจะมีวัคซีนที่ป้องกันถ้าเกิดค้นพบปั๊บเนี่ยก็อาจจะพิชิตเชื้อตัวนี้ได้อย่างเด็ดขาดก็คือวัคซีนเนี่ยจะมาสอนเซลล์ภูมิคุ้มกันทางร่างกายในการต่อสู้ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อตัวนี้หรือว่าถ้าเกิดติดไปเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะต่อสู้กับเชื้อนี้ในร่างกายผ่อนหนักเป็นเบาได้อันนี้เป็นเรื่องราวของวัคซีนซึ่งต้องรอไปอีกประมาณเฉลี่ยคือประมาณ18เดือนตามคำแถลงขององค์การอนามัยโลกครับแต่ตอนนี้มีเยอะมากอยู่ในโครงการวิจัยครับ